ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คว้าเด็ก สิบเจ็ด ปี แมนยูเซ็นเดียโก้เลออนก่อนย้ายซีซั่นหน้า แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกับเลออนเนื่องจากพวกเขามีปัญหาในตำแหน่งวิงแบ็กด้านซ้ายด้วยเหตุที่ลุคชอสตาร์ทีมชาติอังกฤษล้มเจ็บยาว ขณะที่ไทเลอร์มาเลเซียขุนพลทีมชาติเนเธอร์แลนด์มีฟอร์มไม่น่าประทับใจหลังร้างสนามไปนาน กระทั่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมามีการยืนยันว่าเลออนบินมาที่อังกฤษเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับแมนยูไนเต็ดจนในที่สุดเขาลงน้ำหมึกกับถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเรียบร้อยแล้ว แต่จะย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เพื่อรอให้เจ้าตัวมีอายุครบ สิบแปด ปีก่อน รายงานข่าวระบุว่าเลออนจะโหลดปากกากับผีแดง ห้า ปี และมีออปชั่นต่อสัญญาได้อีก หนึ่ง ปี โดยทีมดังของเมืองผู้ดีควักจ่ายค่าตัวเขา สามจุดสาม ล้านปอนด์ ซึ่งสามารถเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ด ล้านปอนด์ได้ตามค่า add-on ทั้งนี้เลออนได้เดินทางไปเยี่ยมชมสนามซ้อมแคริงตันและสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเรียบร้อยแล้ว หลังผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายและเจ้าตัวได้ถ่ายภาพร่วมกับลีสโดมาร์ติเนสกับอาเลนโดกานาโช สองนักเตะลาตินเช่นกันที่โรงอาหารของสนามซ้อม เซียรัตไม่หายป่วยไร้เงาซ้อมเพื่อนผี สกายสปอร์ตสื่อชั้นนำของอังกฤษรายงานว่ามาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ลงซ้อมในวันนี้ เซียรัตไม่มีชื่อสี่เกมติดต่อกันตั้งแต่กลางเดือนธันวาคม ก่อนกลับมาอยู่บนซุ้มมานั่งสำรองในเกมพ่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมจากนั้นเขาหายไปอีกในเกมเสมอลิเวอร์พูล สองต่อสอง ที่แอนฟิลด์เมื่อ ห้า มกราคม ซึ่งรูเบน อโมริมบอกว่าเจ้าตัวมีอาการป่วย รวมถึงเกมชนะอาร์เซนอลศึก เอฟ เอ คัพรอบ สาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วย รายงานเผยว่าการซ้อมของปีศาจแดงวันนี้ยังไม่ปรากฏว่าดาวยิงชาวผู้ดีลงซ้อมกับเพื่อนๆ และคาดว่าเมื่อเขาหายป่วยก็จะกลับมาซ้อมแบบส่วนตัวต่อไปทีมดังจากโอลด์แทฟฟอร์ดมีโอกาสเก็บแต้มหนีอันดับ สิบสาม บนตารางเมื่อจะรับมือเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยของตารางวันพฤหัสบดีนี้ สะเทือนถึงแรชฟอร์ด แข้งเอซีมิลานไม่ผ่านตรวจร่างกาย มาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเจอปัญหาในการย้ายไปเล่นให้เอซีมิลานช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ หลังโนอาโอคาฟอร์ศูนย์หน้าปีศาจแดงดำไม่ผ่านการตรวจร่างกายกับอาร์เบไลป์ซิก เดิมที่เอซีมิลานจะปล่อยโอคาฟอร์ไปให้ไลป์ซิกเพื่อเปิดทางให้กับการดึงแรชฟอร์ดมาเข้าถิ่นซานซิโร่ แต่สุดท้ายดีลของดาวเตะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ต้องล่มไป ทำให้สั่นคลอนถึงโอกาสคว้าดาวเตะปีศาจแดงไปด้วยโอคาฟอร์วัย ยี่สิบสี่ ปีเดินทางไปตรวจร่างกายกับไลป์ซิกที่เยอรมนีแล้ว แต่ไม่ผ่าน ทำให้ต้องบินกลับอิตาลีทันที และคงต้องอยู่กับทีมต่อในช่วงครึ่งหลังของซีซั่น ทำให้ผิดแผนของสโมสรที่อยากปล่อยยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาด การกลับมาของมิลานของโอคาฟอร์ทำให้ไม่มีพื้นที่ว่างสำหรับกองหน้าใหม่ เนื่องจากในเวลานี้แนวรุกยังมีทั้งราฟาเอลเลอา คริสเตียนพูลิซิช แทมมี่อับราฮัม ซามูเอล ชุกบูเอเซ่ และอัลบาโร โมราตาสำหรับแรชฟอร์ดนอกจากเอซีมิลานที่ให้ความสนใจแล้วนั้น เจ้าตัวยังมีข่าวพัวพันกับอีกหลายสโมสรดัง อาทิบาร์เซโลนา บรูเซียดอร์ทมุนด์ และยูเวนตุส เป็นต้น ดีขึ้นแต่อย่าเพิ่งวางใจ มองแมนยูยุคอโมริมสองเกมหลังสุด ขอขอบคุณบทความจากบอบู สิ่งที่เห็นในสองเกมล่าสุดของแมนยูไนเต็ดจากการทำงานของรูเบน อโมริม หนึ่ง กุนซือปีศาจแดงเจอทีมที่เหมาะสมและลงตัวที่สุดอย่างน้อยแปดตำแหน่งแล้ว เฉพาะอย่างยิ่งเซนเตอร์แบ็กสามตัวและมิดฟิลด์ตัวกลางสองตัว สอง หลังสามที่ดีสุดณตอนนี้ประกอบด้วยแฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นตัวกลาง ขนาบข้างขวาและซ้ายด้วยมัตไทลดิกกับลิสโตมาร์ติเนซ โดยมีปรากหลังดาวรุ่งอย่างเลนี่โยโรเป็นตัวสอดแทรกตามสถานการณ์ โยโรอายุยังน้อยมากๆไม่จำเป็นต้องรีบให้เป็นตัวหลักพลางใช้งานอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป ขณะที่นุสแซมาซาอุยเหมือนผู้เล่นอเนกประสงค์ที่เอามาเสียบตามจังหวะ สาม ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนมานูเอล อูการ์เต้กับค็อบบี้ ไมนูคือตัวเลือกอันดับแรกที่สามารถประสานงานกันอย่างกลมกลืนคนหนึ่งมีหน้าที่บดบี้ทำลายเกมคู่แข่งเบอร์หก ขณะที่คนหนึ่งนอกจากจะเป็นตัวเชื่อมเกมให้ไหลลื่น ยังช่วยไล่บอลในเกมรับได้ด้วย ปัญหาคือนอกจากสองตัวนี้ทั้งคริสเตียนเอริกเซนและกาซิเมโรโรยราเกินไปที่จะรับงานหนัก ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ารูเบน อโมริมมักจะแก้ไขปัญหาด้วยการถอยบรูโน่ แฟร์นันด์ลงมาในระหว่างเกม นอกจากนี้ยังมีตัวละครลับอย่างโทบี้คอลลิเยอร์มิดฟิลด์พันหมาบ้าที่มีความสดใหม่ บางทีเราอาจได้เห็นผู้เป็นโค้ชใช้งานเขามากขึ้นในฐานะอะไร สี่ สำหรับกองหน้าตัวเป้าเรียนตามตรงว่าราสมุส ฮอยลุนยังฝากผีฝากไข้ไม่ได้มากนัก ขณะเดียวกับที่โจชัวเซิร์กซีไม่มีความเร็วในจังหวะโต้กลับ แถมมักจะทำได้ดีเวลาเป็นตัวสำรองซะมากกว่า ตำแหน่งนี้จำเป็นต้องซื้อใหม่นะครับ ขอยืนยัน ถ้าหาดีๆไม่ได้ในตลาดรอบนี้ก็รอจบฤดูกาลก็ได้ไม่ว่ากัน แต่ยังไงก็ต้องหาตัวที่ดีกว่า ว่าแล้วก็เสียดายฝีเท้าของมาคัส แรชฟอร์ดที่เหมาะกับตำแหน่งนี้ ถ้ามีจิตวิญญาณนักสู้และทัศนคติที่ดีกว่าเดิมสักนิด ไม่ว่าจะเน้นเกมรับหรือในการเจอคู่แข่งที่วันนะต่ำกว่า และแมนเต็ดเป็นฝ่ายครองบอลบุกมากกว่าบ้าง ศูนย์หน้าตัวเป้าต้องมีความครบเครื่องและรอบจัดพอฝากความหวังได้ ห้า เรื่องความมุ่งมั่นและทุ่มเทสามารถรักษาระดับได้อย่างน่าชื่นชม อย่างไรก็ตามต้องไม่ลืมว่าทั้งสองเกมที่ผ่านมาแมนเต็ดเป็นรองคู่แข่งและตกอยู่ในสถานการณ์หลังกระแทกฝา แถมเป็นเกมที่มีความหมายต่อตัวเองเป็นพิเศษ มันจึงอาจเปล่งปลั่งออกมาแบบเฉพาะกิจ ทีนี้ต้องมาดูว่าจะยืนระยะเรื่องแรงจูงใจไปได้นานขนาดไหน เพราะบ่อยครั้งเมื่อเจอคู่แข่งที่อ่อนชั้นกว่า พลพรรคปีศาจแดงมักออกอาการเหยาะแหยะไม่แสดงความกระเฮี้ยนกระหายออกมาซะอย่างนั้น โบนัสแทร็กขอย้ำอีกครั้งนะครับว่ามันแค่สองนัดที่มีความพิเศษ แต่ของแบบนี้ต้องดูกันยาวๆ ทีมไหนจะปังสุดวิเคราะห์สี่สถานีต่อไปของมาคัส แรชฟอร์ด เปิดสี่จุดหมายปลายทางต่อไปของมาคัส แรชฟอร์ดหลังซอแวลอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดหน้าหนาวนี้ โดยมีหลายทีมชั้นนำพร้อมไล่ล่าตัวมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าเลือดผู้ดีซอแวลหมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังนักเตะโดน drop ตั้งแต่เกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้สองต่อหนึ่งเมื่อกลางเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาจนกระทั่งตอนนี้เขายังไม่รับโอกาสลงสนามอีกเลยก่อนหน้านี้สตาร์ชาวอังกฤษเคยออกมาเปรยแล้วว่าพร้อมที่จะออกไปหาความท้าทายใหม่ขณะเดียวกันแมนยูก็ตกเป็นข่าวยินดีขายนักเตะลูกหม้อรายนี้ ถ้าหากได้ค่าตัวอย่างน้อย สี่สิบ ล้านปอนด์ช่วงที่ผ่านมาหลายสโมสรที่แสดงความสนใจนักเตะทั้งบาร์เซโลนา เอซีมิลาน ยูเวนตุส และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่แสดงความสนใจในตัวนักเตะมากที่สุด วันนี้เราจะพาไปวิเคราะห์กันว่าในบรรดาสี่ทีมนี้แรชฟอร์ดน่าจะเข้ากับระบบการเล่นของทีมไหนมากที่สุด เอซีมิลาน แรชฟอร์ดตกเป็นข่าวกับมิลานอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา โดยเป็นที่หมายปองของซลาตัน อิบราฮิโมวิช ที่ปรึกษาระดับอาวุโสของปีศาจแดงดำ ซึ่งเคยเล่นร่วมกับดาวเตะเลือดผู้ดีมาแล้วในตอนที่เจ้าตัวอยู่กับปีศาจแดง เวลานี้มิลานภายใต้การคุมทัพของเปาโลฟอนเซกามักจะใช้ระบบการเล่น สี่ สาม สาม เป็นหลัก และเมื่อได้แรชฟอร์ดเข้ามาก็จะทำให้นักเตะมีโอกาสจะได้เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า สลับกับอัลวาโรโมราตาหรือจะเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวาสลับกับคริสเตียนพูลิซิชส่วนกราบซ้ายน่าจะเบียดตำแหน่งกับราฟาเอลเลอายาก บาร์เซโลนาเชื่อว่าบาร์เซโลนาคือหนึ่งในจุดหมายปลายทางในฝันของแรชฟอร์ด โดยมีรายงานว่าเจ้าตัวยอมที่จะลดค่าเหนื่อยของตัวเองเพื่อจะได้ย้ายไปอยู่กับเจ้าบุญทุ่ม ด้วยสัญญายืมตัวในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตามการย้ายมาอยู่กับทีมดังแห่งแคว้นกาตาลันอาจไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับแรชฟอร์ด เมื่อตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายเจ้าตัวต้องมาแย่งกับราฟินญาที่โชว์ฟอร์มร้อนแรงในซีซั่นนี้ ส่วนฝั่งขวามีอันซูฟาติจองตำแหน่งอยู่ขณะที่ตำแหน่งที่พอจะแย่งตำแหน่งตัวจริงได้สำหรับแรชฟอร์ดคือกองหน้าตัวเป้า หลังจากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้อยู่ในช่วงบั้นปลายอาชีพแล้ว และผลงานไม่สม่ำเสมอเหมือนเดิม โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อปีที่แล้วดอร์ทมุนด์เคยยืมตัวเจดอนซานโชจากแมนยูกลับมาใช้งาน และตอนนี้พวกเขาก็หวังดึงแรชฟอร์ดมาชุบตัวในบุนเดสลีกาดอร์ทมุนด์ของนูริซาฮีนใช้ระบบ สี่ หนึ่ง สาม สอง ในการเล่น และด้วยชื่อชั้นของแรชฟอร์ดจะเข้ามายึดตำแหน่งตัวจริงในแผงเกมรุกของเสือเหลืองได้แบบไม่ยากเท่าทีมอื่นๆที่เป็นตัวเลือก โดยสามารถลงเล่นเป็นตัวริมเส้นทั้งสองฝั่งได้ รวมถึงยืนเป็นกองหน้าคู่กับเซดูกิราซีก็น่าสนใจไม่น้อย เนื่องจากดอนเยลมาเลนกำลังจะย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่าแล้ว ยูเวนตุสทีมของเตียโก้มัตต้ากำลังมองหากองหน้ารายใหม่เข้ามา หลังมีปัญหาในเกมรุก โดยใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นหลัก ซึ่งหากแรชฟอร์ดจะเล่นในตำแหน่งปีกซ้าย เจ้าตัวต้องแย่งชิงตำแหน่งกับทั้งเคนานยิลดิช และซามูเอล เอ็มบังกูล่า อย่างไรก็ตามหากยืนเป็นหัวหอกตัวเป้าแรชฟอร์ดอาจมีโอกาสลงตัวจริงมากกว่า เนื่องจากดูซานวลาโฮวิชผลงาน drop ลงไป และกำลังตกเป็นข่าวย้ายทีม รวมถึงอาคาดิอุสมิลิกก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่ตลอด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ